เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ตาโจโจ้ทีวีนะฮะ นี่ก็ มารีวิวอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นตัวที่เรารีวิวไปแล้วนะก็คือเจ้า Cosmic Dio นะครับโอเคโอเคเพลง เจ้า Cosmic Dio นะครับ อีกเหี้ยเพลงโอเคนะเพลงนะเพลงเพลงนะเพลงนะ ก็เป็น ก็เขาเนี่ยได้รี เจ้า ท่าทางการต่อสู้ของ The World Shadow the World ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ไม่รวมพวกRequiem ก็ไม่รวมพวก Shadow the World Requiem นะ ก็ มาจะมารีวิวนะท่าต่างๆนะ นี่นะนี่คือท่า C นะท่า C เนี่ย มารีวิวกันเลยดีกว่า ส่วนที่ทุกคนเห็นที่หลอดข้างล่างนี่หลอดข้างล่างสีแดงนี่คืออะไรนี่ก็คือไว้ในการหยุดเวลานะฮะ มาเริ่มในการท่าต่อยเล็กๆเราเริ่มในการท่าคลิกก่อนแล้วกัน ท่าคลิกเนี่ยจะเหมือน เจ้าท่าของ ท่าเมื่อก่อนนะจะเหมือนเมื่อก่อนนะ แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะ ผมปรับ Roblox ครับ Roblox ดังโอเค โอเค น่าจะได้แล้วแหละ นี่นะเวลาเราต่อยหรือทำ damage กับศัตรูนะก็จะหลอดนี้ก็จะขึ้นนะกดคลิกนะ กดคลิกก็จะเป็นการกดต่อยนะนี่นะดูท่ายืนนะโคตรหล่อเท่เลยทุกคน นี่นะหล่อเท่ กระโดดมีกระโดดต่อยนะทุกคนนะกระโดดต่อยปุ๊บต่อยปุ๊บกระโดดต่อยปุ๊บ กระโดดต่อยปุ๊บ มีกด E กด E เป็นท่าเตะท่าม้วนตัวเตะครับม้วนตัวเตะม้วนตัวเตะม้วนตัวเตะกระโดดม้วนตัวเตะนี่นะกระโดดม้วนตัวเตะเฮ้ยอุชา อุชา เท่มากทุกคนคือช้าคือช้าแต่ก็ยังเดินช้าเหมือนเดิมนะ อ่ะมากดทีดีกว่ากดทีเป็นกดทีหนึ่งครั้งจะเป็นการเอามีดออกมา แบบเอาผูมีดนะประมาณ5อันนะฮะออกมาจากมือข้างใดข้างหนึ่งนะ นี่นะ กดทีนะกดทีจะเป็นการปามีดอีกรอบนะ ต้องกด2ครั้งนะกดครั้งแรกจะเป็นการเอามีดออกมาแล้วกดครั้งที่2ก็จะเป็นการ เอามีด ปามีดไปนะ นี่นะ ก็ ไม่มีแล้วเรียบร้อย กด F ก็เป็นการหยุดเวลากด T นี่นะกด T เป็นการเอา Stand ออกไปนะเอา Shadow the World ออกไปต่อย เพียงแป๊บเดียวนะ ก็กด สตาร์ทนะก็สุดยอดมากเลยนะ ก็ส่วนวิธีทำเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ Shadow the World เนี่ยกล้องเนี่ยค่อนข้างหายากนะก็จะแบบไหนก็ตามนะ ก็เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเอา The World เนี่ยมา ใช้ The World กับหน้ากากกีฬาแล้วก็ Cosmic Orb นะ มีท่านั่งนะกด C กด C ท่านั่ง C กด E จะเป็นเสย กด T จะเป็นการ ตบลงล่างมั้ง โอ้ ปล่อยเลเซอร์ ปล่อยเลเซอร์ว้าวเลเซอร์สุดหล่อเท่ เลเซอร์สุดหล่อเท่ เฮ้ย นี่ผมมึงรู้แล้วเนี่ยมาเริ่มจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยจะมี3เปลี่ยนนะมีไม่มี3 combo นะนี่ combo แรกนี่เป็นการต่อยนะเป็นการต่อยแล้วกด C นะ มันก็จะมีกระโดดด้วยกระโดด แล้วกด C กด C ธรรมดาเนี่ยจะเป็นการนั่งย่อนะแล้วก็ต่อยเสย แล้วกด T นะเฮ้ยชาร์จพลังปุ้ม แล้วกด Y ไม่มีกด F มีไหม เป็นการหยุดเวลานะฮะนี่นะมันก็จะลด point นะดูนะโอ้โห ลด point ลด point ลด point point เนี่ยถ้า point max เนี่ย มันอยู่ที่ point นะครับถ้า point คุณเยอะมากเท่าไหร่เวลาในการหยุดน่ะก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะ ก็ มีแล้วมีแค่นี้เลยทุกคนก็ นี่นะก็ไม่รู้นะว่า Shadow หรือ World ตัวอื่นเป็นไหมแต่ว่า Cosmic Orb เนี่ยการโจมตีและรูปแบบการที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ ถือว่า ดีไหมก็ดีนะฮะก็แต่ เสียดายนะที่พวก Shadow the World เนี่ย พวกวงพวกวาร์ปเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วนะ พวกจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมนะได้รีวิวไปใช่ไหมมันจะมี ท่านี่นะทุกคนมันจะมีท่าแบบ ท่า มันจะมีแบบ ทูมันจะมีแบบ Stand แล้วก็แบบแวมไพร์ ซึ่งแบบแวมไพร์เนี่ยมันก็จะสามารถ dash แล้วก็ V กด V พุ่งได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ขนาดเรียก Stand ออกมายังเรียกได้แค่นิดเดียวเอง ซึ่งเล่นการเล่นเนี่ยก็ยากกว่าเดิมนะ ก็กด CB ใส่เข้ามา เอาเพื่อนผม นี่นะฮะ เลือด ยิงอย่ายิงผม ยิงอย่ายิงผม นี่นะ ไปเพื่อนขอดูดเลือดหน่อย นี่นะ ปิ้ว ว้าวสุดยอดไปเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอาละก็ที่เหลือก็มีแค่นี้นะครับ ก็ มีเพื่อนนะเข้ามาร่วมการทดลองนะก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน ก็ไม่มีแล้ว มาลอง เราจะให้หลอดนี่แม็กนะฮะ เราจะลองหยุดเวลาดูนะครับ กดอีก็กดได้เรื่อยๆนะฮะ กดได้เรื่อยๆนะกดได้เรื่อยๆถ้าปามีดกดได้เรื่อยๆ เฮ้ยขอปามีดใส่หน่อย อู้ damage แรงมากครับทุกคน ส่วนใหญ่บางท่าก็ต้องใช้กับ player นะเฮ้เพื่อน นายรู้ไหมว่ามันติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่ะมา หยุดเวลากันหน่อยดีกว่า โอเค ไม่นะหาลิขสิทธิ์ละมาหยุดเวลาซะวอลโต เอาเลย นาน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  โอเค เวลานี่ถือว่าในการจุดนี้ถือว่านานมากเลยนะฮะก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ โอ้นั่นมัน โอ้ ก่อนไปนะขอผมได้เสยนะขอผมได้ดูดเลือดเพื่อนสักหน่อยเถอะนะ นี่เพื่อนนะ แน่นอนเพื่อนแล้วนะนี่ไง โอเคครับไปละ เอาไว้เจอกันฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ Shadow the World Go นอตจะเล่นนะนอต เพื่อนได้เลย โอ้ย เฮ้มันเจ็บนะเพื่อนนายรู้ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่โอ้ย อะไรพอแล้วหยุดเวลาหยุดเวลา เออถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันนะ
มันเป็นวันที่โปร่งใสดีนะข้างนอกนี่นะนกเปล่งเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบาน ในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอน่ะควรมอดไหม้ด้วยไฟนรก หันกลับไปหนูจะได้ช้า ถ้าฉันจะต้องกลับคำสัญญาที่เคยให้ไว้เพื่อเธอ ดังนั้นอย่าก้าวมาข้างหน้า ไม่งั้นเพื่อนแต่เราจะได้มีปัญหา แต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใคร แล้วคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมาตามใจงั้นเข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหว เข้ามาไม่มีวันสิ้นสุดมาสู่กันที่ข้างใน ไม่มีทางสำเร็จไม่ว่าจะลองสักเท่าไรและเธอก็จะเริ่มใหม่ในทุกครั้งที่สิ้นใจ แต่ว่าฉันก็จะรอเธอตรงนี้อยู่เรื่อยไป